อิมัง สูปะ
วันนี้มาทอดกฐินวัดบางเป้งนะคะ
พยัญชนะ สัมปันนัง
และเป็นวันเกิดของน้องอรินรดาเฉลียวเกรียงไกร
สาลีนัง โอทนัง อุทกังวหัง
ตอนนี้ทอดกฐินเสร็จแล้วกำลัง
พุทธัง ปูเชมะ
ให้ทานค่ะกำลังให้ทานโดยการแจกข้าวสารค่ะ
อิมานิมะยัง ภัตตานิ
นะคะ
สะปะริวารานิ
ขอให้กุศลผลบุญวันนี้
ภิกขุสังฆัสสะ
ทั้งการศีลทานภาวนาขอให้หลานสาวของคุณย่า
โอโณชยามะ สาธุโนภันเต
มีแต่ความสุขความเจริญนะอายุมั่นขวัญยืน
ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ
เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม
สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง
โอ้ น่ารักใช่ ก็ คุณย่าขออวยพรให้ หลานของย่าสวยๆอย่างนี้ตลอดไปและเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ และเป็นที่รักของครอบครัวและ เพื่อนฝูงของคุณย่าคุณยายนะคะ และหนูแข็งแรงและสวยอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะ Happy birthday to you. อ้าว
คุณย่าฟักกระเป๋าก่อนเลย เอามาหาย่าเพนย่าเพนก็ฟักเตรียมไว้แล้วเนี่ย หลาน เอาเดี๋ยวให้เขาดับเดี๋ยวให้เขาดับก่อน ตั้งใจ ให้โตโตยิ่งขึ้นไปไป จิตแจ่มใส แล้วทุกคนแล้วทุกคนแล้วก็ ร่ำรวยเงินทองยศ ให้คนรัก ทำสิ่งใด Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. ขอให้หลานนลินทร์จงมี สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เรียนเก่งๆเป็นที่รักของพ่อแม่ นะครับ
เออ
เอาพี่ตังร้องเลย
<laughs>
ร้อง
เอะชอบแบบว่า ผูกผมแล้วก็แกะผมแบบว่าชอบแบบไวยปล่อยใช่ค่ะ
ไม่เดี๋ยวไปนั่งไปนั่งไปนั่ง กลับบ้านแป๊บนึงเดี๋ยว
ไปพาย่าไปลูก
ไหนว่า ยิ่งถึงห่วง ใช่หลอกลวงรักยิ่งถึงห่วงดวงใจ จะเป็นจะตายก็ไม่ยอมให้ใคร ได้ที่
ต่อไปทรายกับทะเล ไม่พักไม่พัก ไม่พักปูนาผาเกมา ให้ทรายกับทะเลก่อน เอาทรายทะเลเอาทรายทะเลเอาให้พ่อก่อน ไม่ ทรายกับทะเล แม่ก็ต้องร้องไม่ได้ไม่ได้ร้องไม่ได้
เหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดก็รู้ รออยู่ข้างเคียงเธอ วันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน หัวใจคงยังหวั่น จากเธอเข้ามา ใจมันรู้ คลื่นลมรักคอยพัดมา พัดทะเลเข้าหา หาดทรายยังมีดังเดิม คือทรายที่โอบทะเลไว้ จากวันใด มันคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอ ใจไม่ไหวเอ็น ยังคงชัดเจนอย่างนั้น หาดทรายยังสวย ใจล้อมทะเลด้วยรัก ไว้ในใจแน่นหนัก วันจากพายุมา มีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจ ประสานดังทรายอยู่ภูทะเล
นะครับแจ้งคอรัสให้ทราบ คอรัสร้องไปไม่ต้องใช้ไม้ร้องไปเรื่อยๆส่วนคุณแม่ร้องไปตรงไหนร้องไม่ได้ก็ทำปาก ไปแล้วคอรัสเขาจัดการให้เอง ภาพออกมาจะได้สวยเหมือนคุณแม่ร้อง แจ้งตามนั้น